เจ้างัวน้อย งัวน้อยได้ ตายแล้ว ละสังขารในโลกนี้แล้ว นี่คือหลุมที่จะ ฝังร่างของ น้องงัวน้อย หรือว่าหมาที่ชื่อว่า งัวน้อยนะครับ วันนี้เขาได้ เสียชีวิตแล้ว นะครับ เมื่อสักครู่นี้แหละ เขาป่วยด้วยโรค มดลูกอักเสบมา ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ วันนี้ก็ได้จากพวกเราไปแล้วครับ ฝังนะครับ มีที่ฝังก็ฝังหน้าบ้านเลย หลายตัวก็ไปฝังที่หน้าบ้านรวมตัวกันตรงนั้นแหละ พอหลังบ้าน
ส่งน้องบัวน้อยนะคะ
จะนำร่างของวัวน้อยหมางัวน้อย สมาชิกในครอบครัว ลงฝังแล้วไปดีนะลูกเด้อ
ให้สบายนะวัวน้อยนะ โรคภัยไข้เจ็บก็ให้เอาไปด้วย
ตอนนี้สุดนี้พอวัน สาธุสาธุเด้อแม่นางธรณี องค์เทพเทวาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาอยู่ในสถานที่นี้มื้อนี้ ลูกงัวน้อย ได้ตายจากไปแล้ว ก็ให้ดอกไม้ไป ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกเด้อ ไปเกิดให้ภพภูมิใหม่ที่ดีกว่านี้ บ่ต้องเกิดเป็นหมาอีกนะลูกเด้อ ไปลูกไปสาธุ
ฝังร่างวัวน้อยแล้วนะคะ วัวน้อยหลับสบายแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดอีกแล้วลูกเอ้ย หมดกรรมหมดเวรเจ้าละล่ะ
แม่นางธรณีได้รับร่างน้องวัวน้อยไปแล้ว
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่3 พฤษภา 2564
น้อง
วัวน้อยได้จากเราไป ด้วยอาการที่สงบไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทุรนทุรายไม่ร้องครวญคราง
แต่อย่างไม่ต้องร้องเลย
ตอนเช้ายังได้ล่ำลากันอยู่ได้เอาน้ำเอานมมาป้อนอยู่
หลังจากนั้นสายๆ พออาบน้ำแล้วก็ไปเบิ่ง ทีละโอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว
หน่อยไปอยู่กับใจแอนไปอยู่กับพี่ใจแอนเด้ออยู่น้ำกันใกล้ๆกันนี่
ใกล้กันนี่แหละ
สิ่งบ่ดีบ่งามก็เอาไป
สัพพะโคสัพพโศกสัพพลูกสัพพภัย
โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเอาไปน้ำ
ที่มันอยู่ ให้คฤหาสน์นาคาของเฮา
ก็แต่เหลือแต่
เหลือแต่สิ่ง
ความดีความงาม
ความดีความเป็นสิริมงคล โชคลาภมันอยู่นี้ ไหลหลังมาของบ้านเฮานี่ลูกเด้อ เวลาจากไปแล้ว
ทุกอย่างก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติคืนสู่ แม่นางธรณีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์
แม่นางธรณีรับเอาไว้หมด
เหลือไว้แต่ความดีความงามแค่นั้นเอง
โลก คนปัตตภี
ไม่ว่าจะคนหรือหมาก็จบอยู่แค่นี้
ธรรมดา อุปาจิตวานิโรชันติบังเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุโค การเข้าไประงับสังขารเหล่านั้นเสียได้เป็นความสุข ไปสู่สุคติเด้องูหน่อย
สู่สุคตินะน้องวัวน้อยนะไปเกิดในภพภูมิที่ดี
สาธุ